ท่องเที่ยวไทยฝันหวาน ปีหน้าหวังรายได้นักท่องเที่ยวต่างชาติติดหนึ่งใน top ห้าของโลก ส่วนมากพวกที่ plan อะไรแบบนี้เนี่ย มักจะไม่ค่อยถึงเป้านะครับ เรามาดูต่อไปละกันไม่ได้ไปปักปำอะไรมากว่าจะเป็นแค่แผนการสวยหรู ซึ่งในช่วงโควิดเนี่ยก็ตั้งแผนกันมาตลอดที่ออฟติดตามมา สองสาม ปีติดกันสุดท้ายฟาวหมดตลอดนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเปิดแล้ว เปิดแล้ววงเล็บยังมีตรวจใบฉีดวัคซีนหรือใบตรวจโควิดก่อนเดินทางอยู่นะสำหรับคนไม่ฉีดวัคซีนก็ยังมีเหลืออยู่บ้าง ก็เลยเอ่อดูเหมือนจะฝันหวานได้เป็นน้ำเป็นเนื้อมากขึ้นนะครับ เดี๋ยวข่าวนี้ลงลิงก์ไว้ใต้วิดีโอก็ มาดูอันนี้คือรูปภาพจากข่าวนะครับเรียกได้ว่าศาสตร์หมดทุกกลุ่ม ทุกทุกเคสนะครับ ฉะนั้นฉันไม่เคยผิดนะครับ ก็คือมี worst case นะครับ กรณีแย่ที่สุดเราจะได้เท่านี้ best case ก็คือกลางๆเราจะได้เท่านี้ best case เราดีที่สุดเราจะได้เท่านี้ คือศาสตร์หมดเลย ฉะนั้นฉันไม่เคยผิด ก่อนหน้านี้เหรอ เออ ก็ตั้งมาแค่ว่าปีหน้าอยากได้เท่าไหร่แค่เป้าเดียว แล้วมันก็ฟาว ฉะนั้นก็เลยเออ งั้นฉันก็เลยศาสตร์หมดเลย จะได้ไม่มีใครหาว่าฉันตั้งผิด ไม่รู้เหมือนกันแล้วว่าแบบเดิมอ่ะ จริงๆไม่ต้องตั้งเลย ไม่ต้องตั้งเลยนะครับ เพราะว่าเราควรจะเน้นปรับปรุงการให้บริการ ปรับปรุงเอ่อจริงๆอ่ะ ประเทศไทยคนเฉพาะคน ประชาชนเนี่ยนะ ที่คนที่คน ที่ไม่ใช่หน่วยงานอ่ะ เขาทำดีอยู่แล้ว เขาต้องเอาตัวรอดของเขา เขาทำดี เราได้ นักท่องเที่ยวขนาดนี้ เพราะว่าพื้นฐานนิสัยของคนไทยชอบบริการ แล้วก็ยังเด่นในเรื่องของการทำการอาหารทำอาหาร คือเรามีผลิตภัณฑ์ที่ดี แต่ที่มันแย่ก็คือพวกคนจัดการ โดยเฉพาะหน่วยงานนี้ที่ทำแค่โฆษณาอย่างเดียว ฉะนั้นอันนี้คือการเขาเรียกว่ามาชูว่า ฉันวางแผนนะอย่างนี้เฉยๆ นี่ออฟเชื่ออย่างนี้นะครับ ควรไปเน้นว่าตัวเองนั่นแหละ ที่จะไม่ทำแต่โฆษณาอย่างเดียว ก็ควรที่จะเอ่อจะทำให้บริการมันดีขึ้นยังไง คือบริการของตัวเองนะ ไม่ใช่ไปบอกว่าเออจะมีการจัดอบรมผู้ประกอบการให้ให้อะไรนวดได้เก่งขึ้น หรือว่าเออให้ ให้อะไรนะเจาะกลุ่มให้ ให้คือคือให้คนอื่นเขาไปทำหมดเลยอะตัวเองนี่คือโฆษณาอย่างเดียวไม่ต้องแบบนั้นเลย อันนั้นเขาทำดีอยู่แล้ว ผู้ประกอบการเขาทำดีอยู่แล้ว เหลือแต่ตัวเองนั่นแหละ อยากได้ยินข่าว คืออันนี้เป็นความฝันเฉยๆ อยากได้ยินข่าวว่า เออ จะสร้างอะไรอ่ะ อย่างสมมุติว่าอ่ะในเชียงใหม่หรือภูเก็ตคือเมืองท่องเที่ยวดังๆเนี่ยนะ จะสร้างแล้วคือคือมีมีข่าวบ้างแต่สุดท้ายก็ล้มทุกรอบ ก็คือระบบการขนส่งในเมืองที่มันสะดวกนะครับ คือส่วนที่ว่ามีแล้วจะใช้จะมีใครใช้หรือเปล่านั่นอีกเรื่องนึง แต่เชื่อว่าต้องมี หรือว่าจะมีการสร้างกระเช้าขึ้นเขา โดยเฉพาะแถบภาคเหนือที่มีหรือภาคอีสานที่มีเนินเขาเยอะแยะนั่นน่ะเออก็คือนักท่องเที่ยวเขาชอบ หรือว่าการปรับปรุงสถานที่ยังไงบ้างปรับปรุงไปทั่วประเทศเป็นวาระแห่งชาติก็อยากได้คนนักท่องเที่ยวเยอะๆทำไมไม่เห็นเคยมีนะครับมีแต่ข่าวอย่างเดียวว่าจะตั้งเป้ามีแต่ตัวเลขนะครับว่าฝันหวานอยากจะได้รายได้เท่านั้นเท่านี้คือได้เยอะเนี่ยย้ำอีกทีได้เยอะเพราะว่า ผลิตภัณฑ์ดีคือคนในประเทศเขาทำได้ดี เป็นพื้นฐานนิสัยของคนไทยแต่ว่าตัวคนจัดการนี่แหละที่แย่นะครับมาดูเป้าหมายของเขากันนะครับเดี๋ยวจะ เลยเถิดไปก็คือ ตั้งเป้าแบบว่ากรณีแย่กรณีปกติกรณีดีที่สุดอะไรเงี้ยมันศาสตร์ไปแบบนี้มันไม่เคยผิดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดมันดีขึ้นมาปุ๊บเป็นไงเป็นไปตามที่คาดการไว้เพราะว่าพวกเราทำได้ดีวงเล็บตัวเอง เอ่อ ไม่เคยให้ความดีคนอื่น แต่ว่ากรณีที่แย่ก็เป็นไปตามที่คาดการไว้ <laughs> นั่นกูคาดการไว้หมดเลย ทีนี้เราไม่พูดถึงในประเทศนะครับพูดถึงต่างประเทศอย่างเดียวก็คือข้างบนนะครับกรณีแย่นะครับเราจะมีนักท่องเที่ยวสิบเอ็ดล้านคนในปีหน้า เอ่อก็จะมีนี่ไงตู้ เอ ที เอ็ม นะครับกดมาเลยทุกคนจะใช้กันเฉลี่ยต่างชาตินะครับใช้กันเฉลี่ยคนละ ห้าหมื่น บาท เที่ยวไทยแพงขนาดนี้เลยหรือไม่น่าจะนับตั๋วเครื่องบินนะ <laughs> ตั๋วเครื่องบินอย่างเดียวก็เกือบแล้วนะฉะนั้น <laughs> ไม่น่าจะเกี่ยวกับตั๋วเครื่องบินมาใช้จ่ายในไทยเฉลี่ยคนละ ห้าหมื่น เลยนะเออถ้ากรณีกลางๆอ่ะจะมีรายได้ท่องเที่ยวประมาณ ห้าแสนแปดหมื่น ล้าน ถ้ากรณีกลางๆเราจะมีนักท่องเที่ยวสิบแปดล้านคน นะ แล้วจะใช้จ่ายคนละเกือบเกือบ ห้าหมื่นสี่พัน บาทต่อหัว จะมีรายได้ เก้าแสนเจ็ดหมื่น ล้าน แล้วก็อย่างดีกรณีดีสุดเรียกได้ว่าเทียบเท่าก่อนใกล้เคียงกับก่อนโควิดเลยมีนักท่องเที่ยวสามสิบล้านก่อนโควิดเราได้ประมาณสี่สิบล้าน มีรายมีการใช้จ่าย ห้าหมื่นสี่พัน ต่อคน รายได้ท่องเที่ยว หนึ่งจุดห้า ล้านล้านเกือบเท่าก่อนโควิดเลยนั้นนั้นเราใช้เอ่อนักท่องเที่ยวรายได้นักท่องเที่ยวต่างชาติประมาณสองล้านล้าน ก็บอกได้เลยว่าถ้ายังทำกันแบบนี้นะครับก็คือไม่ไม่ให้โปรกับนักท่องเที่ยวเพราะว่าใครจะยอมมาช่วงนี้ก็คือตั๋วแพงแล้วก็ยังเสี่ยงอีกว่าคนบริหารประเทศจะจิตตกมีมาตรการอีกเมื่อไหร่ฉะนั้นถ้าไม่ให้โปรกับเขาก็คงจะเป็นแบบสีแดงนี่แหละ ขนาดไอ้ที่จะขยายฟรีวีซ่าจากสามสิบเป็นสี่สิบห้าวันนี้เรื่องยังเงียบเลยคิดดูงกขนาดไหน อ่ามาดูตามข่าวนะครับก็เขาบอกว่าการท่องเที่ยวนะครับลุยแผนปีหกหกปีหน้าฝ่าพายุเศรษฐกิจดันเป้ารายได้ tourist ต่างชาติติด top ห้าของโลก เออคนคนอื่นเห็นหัวข้อนี้เผินๆอาจจะไม่ทันคิดอะไรแต่ว่าออฟคิด รายได้ tourist ต่างชาติย้ำว่าต่างชาติติดอันดับห้า หนึ่งในห้าของโลก คือมันจะเป็นไปได้ยังไง เรามีโปรเจกต์อะไรที่จะปรับปรุงให้ คนเขาได้ใช้จ่ายมากขึ้นเรามีโปรเจกต์อะไร แล้วไม่ใช่ไปขึ้นราคานะที่เคยมีข่าวอะเอ่อว่าจะคิดสองราคา ราคาคนเนี่ยแหละท่องเที่ยวการท่องเที่ยวนี่แหละ เป็นคนเสนอนี่แหละ ตัวดีเลยเอ่อคนคนไทยราคาเท่ากับช่วงโควิด เพราะว่ายังง้อให้มาเที่ยวอยู่วงเล็บ โดยที่เขาก็ กลับมาก็ถ้าติดโควิดเขาต้องกักตัวสิบวันนี่แหละ ก็จะแต่ยังอยากหาเสียงอยู่ให้ราคาเขาถูกเอ่อแต่ว่า ของต่างชาติจะคิดราคาก่อนเท่ากับก่อนโควิด อย่าบอกนะว่าจะได้รายได้มากขึ้นโดยการขึ้นราคา คือถ้าจะอยากได้ได้รายได้มากขึ้นเนี่ยมันต้องมาจาก คุณภาพที่ดีขึ้นแล้วคนเขาจะอยากมาเองแล้วทีนี้พอคนเขาอยากมากันเยอะๆแต่ว่าตัวโรงแรมหรือที่พักของเรามีจำกัดเราก็จะสามารถ มันเป็นไปตามกลไกตลาดโดยที่เราไม่ได้ต้องไปบังคับให้เขาต้องจ่ายมากขึ้นเขาจะยอมจ่ายเยอะขึ้นเองหรือสินค้าบริการอะไรก็จะราคาดีขึ้นได้เองตามกลไกนะครับ ก็อยากถามเพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศว่าเวลาเราได้ยินข่าวว่าเออการท่องเที่ยวของประเทศนั้นๆเนี่ยเขาได้มีมาแถลงว่าปีหน้าจะตั้งเป้ารายได้เท่าไหร่เท่าไหร่อะไรกันบ้างไหม ซึ่งอย่างที่บอกอ่ะมันไม่จำเป็นไง มันถ้าจะพูดก็คือจะปรับปรุง การบริการหรือสถานที่หรืออะไรต่างๆให้มีคุณภาพได้ยังไงถ้าของมีคุณภาพอ่ะเขาอยากมากันเองไม่ต้องไปพยายามแบบว่าอยากจะได้เท่านั้นเท่านี้เพราะว่าที่พูดตอนแรกอ่ะไอ้แผนพวกเนี้ยสุดท้ายมันก็ไม่เคยเข้าเป้าหรอกเพราะการวางแผนโดยที่ ไม่ <laughs> เขาเรียกอะไร ไม่ได้อิงกับความเป็นจริงเหมือนกับว่าตั้งตัวเลขตุ๊กตาไว้เฉยๆแล้วสุดท้ายมันก็จะเป็นแค่ planning นะครับ เพราะว่าเราไม่มีทางรู้ได้หรอกว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อไป แต่ที่รู้ได้ก็คือตัวเองสามารถปรับปรุงตัวเองได้ ตรงนี้ไงครับที่บอกว่าเออเน้นโฆษณาอย่างเดียวจริงๆการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้จัดแถลงทิศทางส่งเสริมการตลาดปีสองห้าหกหกก็การตลาดไง การตลาดก็คือฝ่ายก็ marketing ใช่ไหมล่ะ marketing ก็คือทำยังไงให้มีลูกค้าเยอะขึ้นไง เออเพื่อให้ผู้ประกอบการท่องเที่ยวได้เตรียมทำการตลาดล่วงหน้าฝ่าพายุเศรษฐกิจทั้งภาวะเศรษฐกิจถดถอยเงินเฟ้อสงครามรัสเซียยูเครนดันต้นทุนการท่องเที่ยวพุ่ง บอกอีกทีนึงนะครับว่าต้องแยกส่วนกันนะครับระหว่างที่เอกชนเขาทำกับพวกหน่วยงานพวกนี้ที่เราจะ คอมเมนต์เยอะก็คือพวกหน่วยงานนะครับ เอกชนทำดีอยู่แล้ว คนทั่วไปทำดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าพอพูดข่าวของหน่วยงานนี้ที่ไรนะครับท่องเที่ยวนี่นะก็จะมีแต่ตัวเลขตัวเลขนะครับก็เหมือนหื่นกระหายตัวเลขมากเอาก็เขาก็เป็นการท่องเที่ยวเขาก็ต้องมีหน้าที่นี้คำว่าการท่องเที่ยวเนี่ยหมายถึงขายอย่างเดียวอะ คนเขาเข้าใจผิดก็นึกว่าเออหมายถึงหลายอย่างรวมกันทั้งเอ่อดูแลนักท่องเที่ยวเหมือนเป็น customer service หรืออะไรเงี้ยไม่มีไม่มีของเราไม่เคยมี ก็เรามีตำรวจท่องเที่ยวไง ไม่รู้สิออฟพูดข่าวท่องเที่ยวมานี่ออฟยังไม่เคย ไม่ไม่เคยเห็นข่าวที่ว่าเออหน่วยงานอะไรพวกนี้ที่จะมาช่วยนักท่องเที่ยวนี้เขายังไงอ่ะไม่ไม่ค่อยได้ยินในข่าวนะเราอาจจะอ่านไม่มากเองตรงนี้ททท.ตั้งเป้าหมายปีหกหกผลักดันอันดับประเทศไทยให้เป็นประเทศที่มีรายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติหนึ่งในห้าของโลกอันนี้คือฝันเฟื่องมากเลยหนึ่งในห้าจากการขึ้นราคาหรือเปล่า เพราะว่าก่อนโควิดเนี่ยก็ไม่ถึงอยู่แล้วนะครับ ก็ก่อนหน้านี้เราเข้าใจผิดนึกว่าเป็นอันดับสี่ของโลกแต่พอไปดูจากเอ่อสถิติจริงๆแล้วเป็นอันดับแปด ฉะนั้นของเดิมก็ไม่เคยถึงอยู่แล้วก่อนที่ตอนที่ยังไม่มีโควิดแล้ว ประเทศหลายประเทศเขาไม่จิตตกเขาเปิดไปตั้งแต่ปีสองพันสองปีที่แล้วเราเพิ่งจะมาเปิดคือถ้านับการเลิก Thailand Pass เป็นการเปิดเนี่ยก็เพิ่งจะเริ่มจริงๆก็คือกรกฎาคมแต่เรานี่คือคุยโม้ว่าเออเดี๋ยวปีหน้าเราจะพุ่งพรวดไปติดอันดับหนึ่งในห้าของโลกเลย แต่ในนี้เขายังบอกอยู่ซึ่งซึ่งเราก็ คิดว่าเป็นอันดับสี่เพราะตามข่าวพวกนี้แหละอ่าบอกว่าปีหกสองเนี่ยก่อนโควิดระบาดเนี่ยประเทศไทยสามารถสร้างรายได้จากต่างชาติมากเป็นอันดับสี่ของโลก อาจจะเป็นตัวเลขของรายได้แต่จำนวนคนเป็นอันดับแปดแต่ตัวเลขรายได้เป็นอันดับสี่ละมั้ง ก็ยังสงสัยไม่หายว่าเขามาใช้อะไรกันตั้งคนละห้าหมื่นนะครับ อ๋ออ๋อรู้แล้วห้าหมื่นเพราะนับค่าที่พักด้วยใช่ไหมเกี่ยวไหมเนี่ย แบบว่ามาอยู่สมมุติว่ามาอยู่กันคนละเดือนก็สมมติที่พักคนละหมื่นสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ยก็ก็นับอยู่ในห้าหมื่นนี้ด้วยหรือเปล่า โอ้วันนี้พูดจาหล่อเท่มากเราจะตอนนี้นะครับเราจะตั้งเป้ารายได้เท่านี้โดยที่ ไม่รอไอเนี่ยรายได้เท่าไหร่ก็บอกไปตอนต้นแล้วโดยที่ไม่รอความหวังจากตลาดนักท่องเที่ยวจีน ของเดิมจีนนี่หนึ่งในสี่ของคนที่มาเที่ยวเลยนะเราจะไม่รอจีนแต่เราจะทำรายได้ ถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของของเดิมโดยที่ไม่มีจีนโอ้โหนี่ยิ่งฝันเฟื่องหนักกว่าเดิมตอนนี้เรามีแคมเปญนะครับเอ่อ กลยุทธ์ดึงนักท่องเที่ยวคุณภาพจากทุกภูมิภาคซึ่งยังงงอยู่ว่าอะไรที่เรียกว่าคุณภาพเอ่อกระตุ้นให้มาเที่ยวไทยได้ตลอดทั้งปี นี่ เราจะไปทำการตลาดที่เมืองใหม่ๆของตลาดเดิมอย่างเช่นเราจะไปตอนกลางของสหรัฐควบคู่กับตลาดใหม่ในภูมิภาคตะวันออกกลางเช่นซาอุ ซาอุดิอาระเบียกาตาร์โอมานคือไปโรดโชว์ใช่ไหม ก็สงสัยว่าไอ้การโรดโชว์นี้มันทำให้กระตุ้นจำนวนได้ขนาดนั้นเลยหรือ จับเทรนด์ความต้องการของนักท่องเที่ยวสร้างกระแสให้มา reunion ไม่ใช่ชื่อประเทศใช่ไหมเออมีประเทศหนึ่งชื่อรีเรอูนิยงก็ reunion เหมือนกันกลับมาพบปะสังสรรค์กันใหม่ที่ประเทศไทยและสร้างประสบการณ์ท่องเที่ยวที่มีความหมายหรือ meaningful travel หลังจากที่ยังหยุดเดินทางเพราะวิกฤตโควิด สิบเก้า มากกว่าสองปีครับหลบมาตรการประเทศตัวเองมาเจอมาตรการประเทศนี้ ตอกย้ำแคมเปญเที่ยวไทย Visit Thailand Year สองพันยี่สิบสอง twenty-three Amazing New Chapter New Chapter คือ New Chapter โควิดไง ยังคงเล่นมาตรการโควิดกันอยู่ตลอดกาล คือเราเสียดายกับหน่วยงานนี้ในช่วงของที่ไทยยังมีมาตรการอยู่เนี่ย แทนที่เขาจะเป็นหัวหอกในการที่จะ เขาเรียกอะไรค้านนโยบายที่มันเกินไป ไม่งั้นเราคงได้เปิดเร็วกว่านี้ตั้งนาน อย่าง อย่างที่บอกนะครับ เอ่อ มีหลายประเทศมากที่ตอนนี้คือเขาเกือบเท่ากับก่อนโควิดแล้ว คือของเรานี่เป็นขั้นตอนฝันหวาน ยังเทียบกับก่อนโควิดไม่ได้ เอ่อ ตอนนี้เขาเกือบเท่าก่อนโควิดแล้ว แล้วเขาก็เปิดไปตั้งนานแล้วด้วย ซึ่งเท่ากับว่าเรามีตัวอย่างแล้ว ว่าเออประเทศพวกนี้เขาเปิดตั้งนานแล้วเขาไม่ได้ติดโควิดตายกันไปทั้งประเทศซะเมื่อไหร่ ใช่ไหม แทนที่จะมาเป็นหัวหอกในการค้าน เอ่อ เพราะว่าตัวเองเกี่ยวกับท่องเที่ยวกับไม่ไม่ ไม่ก็คือตามน้ำตลอด พอ ช่วงไหนที่เอกชนเขาหงิมหงิม เขาก็หน่วยงานนี้ก็ก็ไม่ได้ว่าอะไร ไม่ได้ทำอะไร แต่ว่าพอเอกชนเขาแข็งเข้มแข็ง เอ่อค้านกันมากปุ๊บก็ค่อยตามน้ำกันไปนะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายเฉลี่ยของต่างชาติเนี่ย ประมาณการที่ ห้าหมื่น ถึง ห้าหมื่นสี่พัน ต่อคนต่อทริป ลดลงจากไตรมาสหนึ่งของปี หกห้า ที่ใช้จ่ายตั้ง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน บาทต่อคนต่อทริป ใช้กันจากอะไร คาดว่าเกิดจาก <laughs> นี่รายรายการใช้จ่ายต่อหัวนี่ลดลงเยอะมากนะ <laughs> เกิดจากความกังวลเรื่องภาวะเงินเฟ้อทั่วโลก ส่งผลต่อกำลังซื้อและจิตวิทยาในการเดินทาง นักท่องเที่ยวประหยัดค่าใช้จ่าย ขณะที่สถานการณ์สู้รบรัสเซียยูเครนยืดเยื้อยาวนาน ทำให้ราคาพลังงานสูง มีเงินเฟ้ออีกถือเป็นปัจจัยเสี่ยงของปี หกหก แต่เรานี่คือตั้งเป้าจะติดอันดับท็อป ห้า ของโลกจากอะไรก็ไม่รู้ กระโดดข้ามมาตรงนี้ ททท.จะกระตุ้นคนไทยเดินทางเที่ยวได้ทุกวัน วงเล็บกลับมาติดโควิดต้องกักสิบวันนะ นี่หมายถึงหน่วยงานนโยบายของสาธารณสุข อ่า เป็นการรณรงค์ไม่ได้บังคับ ว่าต้องกักสิบวันถ้าติดโควิด ผ่านแคมเปญ สามร้อยหกสิบห้า วัน มหัศจรรย์เมืองไทยเที่ยวได้ทุกวัน แต่กลับมากักตัว ถ้าติดโควิด ชูความแตกต่างอย่างมีเอกลักษณ์ของแต่ละภาค กำหนดธีมการท่องเที่ยวแต่ละวัน รองรับความต้องการของนักท่องเที่ยวทุกสาย เช่นสายมู สายกิน สายช็อป เพื่อเพิ่มมูลค่าการท่องเที่ยวและรักษาจำนวนวันเข้าพักด้วยเรื่องราวสังสรรค์และกิจกรรมท่องเที่ยวน่าสนใจ ก็เป็นการโฆษณา อีกตามเคย คือนี้คือความคิดเห็นส่วนตัวไม่ได้บอกว่าถูกนะครับ ก็แค่เหมือนกับเป็นการเอามาจัดประเภท เครื่องของเดิมเขามีอยู่แล้ว เอามาจัดประเภทก็ไม่ได้ไปสร้างอะไรใหม่แต่อย่างใด มีกำหนดธีมการท่องเที่ยวแต่ละวัน ประมาณว่าวันจันทร์เที่ยวที่นี่ วันอังคารเที่ยวที่นี่อย่างนี้เหรอ เราจินตนาการเอาเอง คือแม้กระทั่งเที่ยวในประเทศเนี่ย ก็ต้องปรับปรุงเรื่อง หมายถึงว่าคนให้คนไทยเที่ยวในประเทศเนี่ย ก็ต้องปรับปรุงเรื่องของโครงสร้างเช่นเดียวกันนะครับ ไม่ใช่ว่าพอมาถึงเชียงใหม่ปุ๊บ เขาโฆษณามาเนาะอันนั้นสวยอันนี้สวยไปไงวะ อ๋อซื้อทัวร์อย่างเดียวก็คือโอเคมันก็มีทัวร์มันก็สะดวกแต่ว่าเหมือนไม่ค่อยให้ทางเลือกถ้าไม่ใช่ขับรถไปเองเป็นยอดนักขับก็ต้องซื้อทัวร์มันยังมีอยู่แค่นี้หรือทางเลือก ครับตรงนี้ก็เพื่อนๆฟังแล้วคิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์ได้ที่ใต้วิดีโอนะครับขอบคุณที่รับฟังนะครับ